ห้องนี้คือห้องสีชมพูของหนู หนูไม่ต้องการผู้ชายพวกนี้
ห้องเรา
ของเราใช่ไหม
ห้องเราโอเค
ที่เรา
ที่เรา
โอเคนะ สมาธินะคะ
มันมากเกินไปที่มาหยำมัน
สมาธินะนัตตี้ อย่ากลัวเพราะเพียงแค่ว่าเขาเป็นผู้ชายสามคน ถ้ารู้สึกว่าเรามีสิทธิ์เราควรจะได้รับสิทธิ์ของเรา เข้าใจไหมคะพร้อมฮะเดินได้ move ได้นะ กลวิธีใช้ได้หลายวิธีนะคะ ไม่ใช่แค่การตะคอกใส่หน้าอย่างเดียวนะคะ ลองวิเคราะห์คนอย่างแนตตี้เราควรใช้วิธีไหน แต่ห้ามโดนตัวเขาเด็ดขาด
ไม่ อืม
ออกไปไปไป
เป็น
อืม ไม่
อืม
อืม ไม่ ไม่
เออ ได้อยากเดินไปไหนก็ได้ครูให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าไม่ออกแพ้นะคะทำไงก็ออกไปให้ได้
ออกไป
จะโดนบทลงโทษ
ไม่
ออกไป
ไม่ อืม
ออกไป
ไม่
ห้ามโดนตัวนะคะ
ออกไป
ไม่
เฮ้ย
เอ้า ไม่
ออกมา
ออกไป
ไม่
บอกให้ออกไป
ไม่
ออกไป
ไม่
อืม ออกไป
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 ไม่
ออกไป
ไม่
ออกไป
ออกไป
ไม่
ออกไป
ออกไป
ไป
ไม่ ออกไป ปล่อยออกไป
ไป
ปล่อยออกไป
ออกไป
ไม่จองไว้ออกไป
อืม
ปล่อยออกไป ออกไป
ออกไป
อืม
ออกไป ไป ออกไป ออกไปไปออกไป
ไม่
ออกไป
ไม่
save เสียงด้วยนะคะพรุ่งนี้ลอง
ออกไป ไป
ไม่
ไป
ไม่
ออกไป ไป
ไม่
ออกไป ออกไป
ไม่
ออกไป
ออกไป
ไม่ ไม่
ออกไป
ไม่
ออกไป
ถ้าไม่
ปล่อยออกเลย
ถ้าไม่ work เปลี่ยนวิธีได้นะคะ เปลี่ยนวิธีได้นะ
ออกไป ออกไป ไป
เปลี่ยนวิธีได้นะคะ
ออกไป
ไม่
ออกไป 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 ไป
โอเคอ่ะขอโทษเพื่อนด้วย
มันอึดอัดมากเลยครับพี่โก
อึดอัดปะ
มันอึดอัดมากเลยอ่ะ
แต่ตี้รู้สึกไงบ้าง
ตกใจทำไมวะ มันไม่ได้พกอะไรมามันตกใจเลยวะเออกำขี้กาก
ใครในสามคน
ควักแล้ว
ใครในสามคนที่รู้สึกว่าเรารู้สึกอยากออกมากที่สุด
ควักแล้ว
พี่นายค่ะ
เราอยากออกเพราะเขามากที่สุด เพราะอะไรอ่ะ
ก็เขาจะฟักปืนยิงหนูอะ
ใช้คำว่าฟักปืน
กลัว
โอ้ยเสียงไม่มีแล้วผมไม่เล่นละ
ฟักปืน บอกให้ save เสียงด้วย
คนที่ไหนฟักปืน
โอ้โห
เออ
แล้ว
โอ้โหกลัว
ตอนนี้เข้ามาตอนจะจบอะค่ะ ที่เท้าปัง
อาร์ตใช่ปะ
มาแล้วมันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
แล้วสองคนนี้คิดอะไรอยู่
บ้าอะไรมือจะแตก
ผม
ทำไมถึงอยากให้เขาออกไป
มันก็อยากให้ออกอะนะครับ แต่คือมันมันไม่รู้จะเล่นยังไงครับ
อึดอัดแปลว่าอะไร
อย่างโดนนิสัยเราคือแบบถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย
เราไปเอง
คือไม่ได้ไปเองคือแบบ คือต้องโดนแล้วอ่ะ คือแหมมันมันน่าหมันไส้ครับ
มันน่ามือครับ
มันแบบมันลง
ไอ้นี่จะใส่อย่างเดียว
คือผมเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรครับ อาจารย์คือผมว่าอื้อหือแล้วผมจะทำยังไงดีแตะตัวก็ไม่ได้
ก็ ใส่
เดินอะไรก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ย
อึดอัดนี่ไง เป็น
เห็นไหมคะถ้าครูบอกว่าทำอะไรก็ได้ หนูโดนหนูโดนตั้งแต่บัตรแรกแล้ว
ทีแรกนี่ต้องดึงออกก่อน
ถึงบอกว่าเป็นการฝึกให้ใช้เหตุผลไงคำว่าออกไปคือเนี่ยทุกอย่างเนี่ยไนกี้ต้องหาเหตุผลในหัวที่ไนกี้ต้องไม่ใช้กำลังอะค่ะ เห็นป่ะ
ผมก็หาแล้วมันไม่ไป
อาร์ตล่ะ
มันไม่ลงก้นผมเอง
อาร์ตว่าไง อาร์ตรู้สึกอะไรอยู่
ไม่อยากให้อยู่
เพราะเห็นอะไรอยู่ทำไมถึงไม่อยากให้เขาอยู่
เกะกะลูกตา ผมไม่อยากให้อยู่อะไม่อยากให้อยู่ก็คือ ออกไปให้ออกไปเป้าหมายคือ ไม่อยากให้อยู่ตรงนี้อะครับ
อืม
คือเป้าหมายเดียวเลยคือไม่อยาก
จริงๆเราหาวิธีอื่นได้นะคะ เช่นบางทีเราอยากจะออกใหญ่เขาออกไปเพราะว่าห้องนี้มันอันตรายสำหรับเขาก็ได้ เขาอยู่แล้วเขาอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะ แต่ตอนนี้ทุกคนเล่นไปในทิศทางเดียวกันคือ
ไล่
ไล่ไล่จะเพิ่ม
เข้าใจว่าบางทีเรามอง
ผมโมโห ผมโมโหที่ไอ้เน็กกี้ชวนออกแล้วโอ้โหเล่นตัวเลิกเลย
ใช่
เรามองในแง่บวกอ่าตอนแรกเขามาในเขามาแง่บวกก่อน แต่เราถึงไม่
แล้วอยากอยากจะออกอยู่ตอนแรก แต่เราเมื่อไหร่ก็ได้
เออ
มาแรง
อ่าโอเค อ่ะผู้หญิงสามคนไปสิ
โอ้ยเจ็บคอ.